จังหวัดหนองคายก็มอบหมายให้คณะทำงานออกติดตามช่วยเหลือและก็สนับสนุนการดำเนินงานโครงการตำบลละ ห้า ล้านบาท และมาตรการสำคัญเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและคนยากจน คณะที่ สาม ลงติดตามพื้นที่อำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอโพตาก และอำเภอสังคมครับ ที่อาคารอเนกประสงค์ที่ว่าการอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย นายสิทธิพิพัฒน์ชัยกรปลัดจังหวัดหนองคาย เป็นประธานคณะติดตามช่วยเหลือสนับสนุนการดำเนินงานโครงการตามมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบล หรือโครงการตำบลละ ห้า ล้านบาท และมาตรการสำคัญเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรคนยากจน เพื่อประชาชนได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง ซึ่งจังหวัดหนองคายได้จัดคณะ ทำงานออกติดตามช่วยเหลือออกเป็น สาม คณะ และคณะดังกล่าวเป็นคณะที่ สาม ลงพื้นที่ สาม อำเภอได้แก่อำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอโพตาก และอำเภอสังคม โดยมีนายไพฑูรย์จิตสุทธิผล นายอำเภอศรีเชียงใหม่ นายวิโรจน์อักษรดี นายอำเภอโพตาก นายนพดลวิริยยุทธ นายอำเภอสังคม ร่วมบรรยายสรุปภาพรวมการดำเนินงานของโครงการในพื้นที่ของแต่ละอำเภอ และมีหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันตำบลทั้งสามอำเภอเข้าร่วมประชุมโครงการ เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยในพื้นที่ที่รับผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจ และราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ซึ่งมีผลกระทบต่อกำลังซื้อของประชาชนผู้มีรายได้น้อยอ่อนแอลง โดยมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ในระดับตำบลจะช่วยให้เกิดการจ้างงาน การบริโภคและการลงทุนในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น จากการจัดสรรงบประมาณลงในตำบล โครงการตำบลละ ห้า ล้านบาท จังหวัดหนองคายมีตำบลรวม หกสิบสอง ตำบล งบประมาณ สามร้อยสิบ ล้านบาท มีเสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณทั้งสิ้น หกสิบสอง ตำบล วงเงิน สามร้อยเก้า ล้าน สี่แสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยแปด บาท คงเหลือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาท สำหรับโครงการมาตรการเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและคนยากจนในการเสริมสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนจังหวัดหนองคาย ได้รับงบจัดสรรจำนวน แปด โครงการหลักงบประมาณ ยี่สิบแปด ล้าน สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบห้า บาทครับ